โอเคก็สวัสดีทุกท่านคนด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอการใช้งานเมาส์และคีย์บอร์ดกับแอปพลิเคชัน Mantis Gamepad Pro เล่นเกม Free Fire จะสามารถใช้ได้ไหมนะครับผมโอเคก่อนอื่นเปิดเข้าแอปพลิเคชันมาเลยนะครับเดี๋ยวเราก็ไปเพิ่มในส่วนของเกมเข้ามานะครับเพิ่มในส่วนของ Free Fire นะเข้ามากด back เข้าไปนะโอเคเกมเข้ามาแล้วก็จะทำการต่อ OTG นะก็จะเป็น USB Type C นะแล้ว USB Hub ในส่วนของ Redmi Note 8 นะครับเช่นเคยโอเคนะเมื่อทำการ Connect ในส่วนของเมาส์และคีย์บอร์ดแล้วผมคิดว่ามันน่าจะใช้งานได้ไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเป็นชื่อแอปมันก็เป็น Gamepad นะครับซึ่งมันคือชื่อจอยนะแล้วก็รูปสัญลักษณ์ทุกอย่างก็เป็นจอยหมดเลยเดี๋ยวเราจะเข้าไปในส่วนของเกมเลยแล้วกันเปิดเกมขึ้นมาแล้วนะผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปทำการตั้งค่าการควบคุมนะดึง D-pad ลงยิงผมจะเป็นกดไม่ได้นะมีการตั้งค่าไม่สมบูรณ์นะเดี๋ยวเราไป test ในเกมกันเลยดีกว่าก็อย่างที่บอกนะครับชื่อแอปพลิเคชันมันเป็นแอปพลิเคชันใช้จอยในการควบคุมนะเดี๋ยวเรามาทดลองกันดูนะว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะขยับไม่ได้เลยนะตอนนี้โอเคนะครับไม่น่าจะเล่นได้นะครับส่วนของเมาส์และคีย์บอร์ดเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นจอย control แทนนะครับเนื่องจากว่าชื่อแอปพลิเคชันมันเป็น gamepad ก็เลยน่าจะใช้กับคีย์บอร์ดไม่ได้นะฮะแล้วก็มันไม่มีฟังก์ชันของคีย์บอร์ดด้วยการใช้จอยได้ปกตินะครับผมการตั้งค่าปุ่มซ้ายขวาก็จะเป็นอนาล็อกขวานะครับจะเป็นฝั่งนี้นะครับผมเดินผมดึง D-pad ลงมา แล้วก็ในส่วนของอนาล็อกผมจะเป็นในการหมุนรอบทิศทางนะหมุนรอบตัวเองของตัวละครนะครับในเกมโอเคก็จะประมาณนี้นะในส่วนของการใช้งานใช้คีย์บอร์ดไม่ได้ใช้จอยแทนนะครับผมยังว่ายไม่ถึงฝั่งเลยลงไกลเกินนะสุดขอบ map เลยทีเดียวแล้วการที่เรารอคอยก็มาถึงแล้วนั้นเอาหมอบทำไมต่อไปสิเพิ่มปุ่มวิ่งมาน่าจะกระโดดไปตั้งไว้ได้เก็บไว้บ้านหลังนี้ พยายามตั้งปุ่มให้ตรงนะครับถ้าตั้งไม่ตรงมันจะวิ่งถอยหลังเหมือนผมนี่แล้วผมก็จะตายตรงนี้เองโอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้งานซึ่งไม่สามารถเชื่อมต่อกับเมาส์และคีย์บอร์ดได้นะเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะหากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูมีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ